วันนี้ก็จะพามาดูรถ Quick Camp Wagon ครับ หรือที่เรียกว่าเจ้าล้อโต ไม่มีอะไรครับ ลักษณะ เป็นรถวากอนคล้ายๆของโคแมน แต่ที่จะต่างก็คือตัวของล้อครับ จะเป็นล้อโต ตรงนี้จะเป็นพลาสติก ตรงนี้ก็จะเป็นดอกยาง เป็นยางเลยครับ ยาง แล้วก็ในส่วนของพื้นข้างบน สามารถวางท็อปไม้คือมันเรียบ ตัวผ้าก็สามารถถอดออกเปลี่ยนสีได้ หรือถอดมาซักได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกติด ในส่วนของกล่อง ก็จะเป็นแบบนี้ครับ คารี่วากอน แล้วก็จะมีตัวของซองใส่เก็บเชือก โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ราคาก็จะแพงกว่าโคแมน แต่ข้อดีก็จะได้ล้อที่โต